โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่กับผมนะครับปองกุง Channel นะฮะ วันนี้ก็อยู่ใน อาร์ วี เอส จี Live Boat นะครับ แต่อยู่ใน Minigame ที่ชื่อว่า Split Split ดาดาฮะ อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ โอ้ยเราเราจะไม่ตกเราจะไม่ตก อ่า no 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 ข้างนอก สูตรของเราคือ เนี่ย สูตรของเรา เอาไปแดกเอาไปแดกโอ้ยอย่าตกอย่าตกนั่นนั่นนั่น มึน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 
หางเป็นหยังหั่น
มึนแผล
ผู้ใดติดให้
ที่เด้งเลยเนาะ เหนือเหนือ มามึงมึง เวลาขึ้นนะโอ้ยอย่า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 นะ โอ้ยจิต ลงมาแล้ว what the fuck เดี๋ยวเตรียมตัวเล่นใหม่ได้เลย อืม เนี่ยเอานี้กูก็ได้ไม่ต้องใช้นี้ อะอะ What the fuck เงินมีอยู่เจ็ดสิบสี่บาท ด่านไหนมันบ้างวะเนี่ย ด่านนี้แล้วกันอะไรลายโบ๊ทอ๋อ อ๋อ เป็นเซิร์ฟนี้ เราไปเล่นเค้กกันดีฝ่า อ๋อโอ้ครั้ง อ๋อแล้วครับ สามสิบสามสิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสอง ตอนนี้ชนะได้ครับลื่นแล้วครับ ยังมานับไม่ต้องสน ลื่นแล้วลื่นแล้วมึง <laughs> ตาย ไม่รู้นะครับในคลิปมันจะลื่นเหมือนในจอของผมหรือเปล่า ถ้าในนั้นมันไม่ลื่นก็ขออภัยนะครับเครื่องกากครับ ลงไปเลยจ้าสาวสวย <laughs> ไป What the fuck ขึ้นเลย โอ้ ใครใคร โอ้โอ้ อย่าเด้งดิ ถ้าเราอยากขึ้นข้างบนจะทำ โอ้ย ลงมาซะอีหนู ลงมาซะอีหนู ลงไปซะอีหนู เดี๋ยวพี่ลงไปด้วย ไปเลยไปไกลๆส้นตีนกู ไปเลย เอาละ <laughs> เออไอ้นี่ เจริญเลย อยากอยากอยากขึ้นชั้นบนให้เราทำเงียบเหมือนบันไดครับแค่นั้นครับ เราขึ้นได้แล้วเห็นไหมครับ ง่ายเอง บนไม่เคยมากมายมีแล้วก็ลงไปครับ นบ ลงไปลงไปเป็นเพื่อนเขาหน่อย อ๋อแกลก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  ฮ่าลงมาแล้วครับ เราจะอยู่ข้างบนเราจะอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะมาดู สวีทหวานแหววกันนะ เอาลงไปแล้วครับคนหนึ่งครับโอเคเอาเอาโอ้ยเฉียดครับเฉียด เราจะ เย่เราเป็นคนชนะนะครับโอเควันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเจอกัน part หน้าครับวันนี้มันมากมาก